สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เถียงนาเนาะพี่น้อง นี่เมื่อก่อนวันนอนนาเนาะตั้งแต่เฮือนยังบ่แล้วนอนนาประมาณปีปลาย บรรยากาศดีพี่น้องลมพัดเย็นๆแบบ อยู่นานี่นะ มีความสุขที่ว่า มีน้ำอยู่ใกล้ๆแล้วก็ลมเย็นๆโดยบ่ต้องเปิดพัดลม แต่มีลมจากธรรมชาติแล้วก็ถึงแม้ว่าสิบ่มีไฟเด้อพี่น้อง แต่เราก็อยู่ได้เนาะ โดยการที่มีน้ำลมพัด โดยบ่ต้องเปิดพัดลม อยู่เฮือนขนาดแบบเปิดพัดลมยังร้อนเลยทุกคน เปิดพัดลมยังร้อนกว่านี่โอ้โหบรรยากาศแบบโอ้ยชิลหลาย ลมพัดเย็นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เถียงนาที่เคยนอน ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเตรียมปลูกข้าวแล้วเนาะ ข้าวปลูกแล้ว เตรียมหว่านกล้าแล้วเนาะทุกคน อ่า บรรยากาศดีพี่น้อง ว่าแล้วก็คิดฮอดเด้เนาะ อยากนอนนาคือเก่าเด้ นั่น บรรยากาศดีลมพัดเย็นๆพี่น้อง เวลาอยู่เฮือนแบบวาดขายของอะ หลายเรื่องหลายปัญหาเข้ามาพี่น้อง เวลาอยู่ในนาน่ะบ่ได้ออกมาโดนโดนแล้วดอกมาแต่แบบ ขายของแล้วก็ส่งของออนไลน์พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็คือพักแล้วเมื่อยพี่น้อง แบบรู้อยู่ว่าการหาเงินมันมันเมื่อยแต่เราก็ต้องหาเนาะ คือบ่ได้หยุดในการหาเงินแต่ว่าพักผ่อนก่อนช่วงนี้พี่น้อง มันปวดหัว วานเป็นคนที่ปวดหัว ปวดที่แบบว่าปวดที่แบบ ปวดแฮงอีหลีแบบเหมือนอิหยังบิดในหัวน่ะนะพี่น้อง หน้ามึนตลอดเวลาจั่งซี้นะ ก็เลยช่วงนี้บ่ได้ส่งของออนไลน์เป็นพักๆแหละ ก็เลยออกมาอยู่นาพี่น้อง มาเล่าบรรยากาศให้พี่น้องฟังไว้ตอนอยู่นาเฮานี่มันม่วนเนาะ นั่งลมพัดเย็นๆ บรรยากาศเนาะ นี่ก็ไร่นาเนาะ เขาดุดใหม่เนาะพี่น้อง โดยจ้างเขาดุดนาในหมื่นห้าเด้อพี่น้อง วัดบ่มีเงินก็เลยเอาควายให้เขาเนาะตัวหนึ่งกับเพิ่มเงินเขาอีกเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิต้านน้ำได้หรือบ่เนาะ เพราะว่านานี่เป็นน้ำก็คือแบบทางน้ำไปหั้นแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่ก็คือดุดแล้วพี่น้อง พุ่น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  เป็นนาที่แบบว่าอยู่ใต้ปากระบายของ น้องพังเด้อพี่น้อง เพราะว่า สิเอาไว้บ่ปีนี้ ลงทุนดุดหน้าเนาะ เป็นที่ปากระบายพี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้วก็น้ำลงมาหลายเนาะแถวนี้ก็เป็นแบบ เป็นร่องเป็นตูมหมดเลยเนาะข้าวก็เกือบสิบ่ได้เกี่ยวเลย เพราะว่าน้ำมาไปเบิด ปีนี้ก็เลยลงทุนเฮ็ดดุดๆนะ ว่าสิไหวหรือบ่ก็ยังบ่รู้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำน้องพังกันดีกว่าเนาะ ว่าหลายบ่หรือบ่ ปากระบายน้ำ นี่น้ำน้องพังเด้อทุกคน บรรยากาศก็สิลมชิลๆพัดเย็นๆ